แต่ก่อนมันหาว่ามันนั่งเลยที่พกข้าวนะนั่งเรื่อยๆนะ พอแห้ง
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆท่านนะคะตอนนี้คุณหมอก็
ท่านละ 2 ตัน 2 ตันเนาะ
มาเข้าน้ำเกลือให้ยายนะคะ
ไป น้อย
มารักษายายนะคะ
ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะพับหูแล้วมันจะนั่นหรือเปล่า ต้อง ดูคร่าวๆเพราะบางทีมันพับอย่างนี้ปุ๊บมันก็ไหลช้า
คุณยายช้างชราสุขภาพไม่แข็งแรงนะคะ
แต่ว่ามันเป็นเส้นใหญ่
คงไม่เจ๋งหรอกอันนั้นเจ๋งเลยไอ้เงี้ยนานครับนานถึง
คุณหมอก็มาให้วิตามินนะคะ
แล้วอย่างนี้แล้วเลือดมันก็ซึมอย่างนี้มันก็
แล้วก็ให้ตัวยานะคะ
มันก็มืดแล้วอ่ะตั้งแต่4 โมง
อ๋อ
โอ้โห
เอ๊ะเอาไหม
ได้
นะคะตอนนี้คุณหมอกำลังเข้าน้ำเกลือให้ยายนะคะ
คนที่ช่วยมาคนหนึ่ง
เพราะว่าคุณยายอาการอ่อนเพลียนะคะ ไม่มีแรงนะคะ สุขภาพก็ไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ
อ๋อ
คุณหมอก็จะให้สารอาหารคุณยายนะคะ แล้วก็ ยานะคะ
พวกนี้เนี่ย มันขาด หนักนะช่วงนี้ที่ว่าไปโรงพยาบาลเขาช่วงนี้แหละ
หน้าฝนบางทีมัน เข็มเลยมันเข็มเลยย่างเก๊เลย
ครับผมอันนี้เสร็จ
เนี่ยมัน
ตอนนี้ยายก็ใส่น้ำเกลือเสร็จแล้วนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ 2 ลังนะคะ คุณยายก็ได้ รับยาวิตามินนะคะแล้วก็สารอาหาร
ลงมาแล้วครับ
แล้วก็กลูโคสนะคะ บำรุงร่างกายนะคะ
เสร็จแล้วยายเดินก่อน ตอนนี้ไปเดินนะวันนี้
พ่อควานจะพาไปเดินนะคะ คุณแม่จ๋านะคะ ช่วงที่ว่าให้น้ำเกลือนะคะ ก็ให้ผลไม้ยายนะคะ ให้ผลไม้ยาย
วันนี้พักให้ปล่อยพักผ่อน ไอ้ควาดไปหาที่นู่นครับกับดาวเรื่องเออ
นะคะ เดี๋ยวตอนเย็นจะไปหาพี่ศรีนวลกับพี่ ดาวเรืองนะคะ ก็ไปไล่ผลไม้ให้ สองเชือกได้ทานด้วยนะคะ ก็ฝาก คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเมตตา สาวๆด้วยนะคะ วันนี้คุณยายก็ได้ทานผลไม้แล้วได้น้ำเกลือแล้วนะคะ
อันนี้ยาย ให้ยายพักผ่อนไปตรงนี้
ยายก็จะได้พักผ่อนด้วยนะคะพ่อควานก็จะพาไปเดินนะคะ
โอ้หลายเลย
ก็ช่วงเย็นก็จะไปเปิดไลฟ์กับพี่ดาวเรืองและพี่ศรีนวลนะคะ วันนี้นะคะ ค่ะเพื่อแบบ ได้มี คะแนนซื้อต้นสับปะรดด้วยนะคะ อันนี้พ่อควาน ทำได้อยู่นะคะคุณแม่จ๋านะคะทำได้อยู่ แต่ว่าแทงน้ำเกลือไม่ได้อย่างเดียว <laughs> เข้าน้ำเกลือไม่ได้นะคะคุณแม่ยายโดนหมอฉีดไป1 เข็มนะคะไป1 เข็ม
เรียบบวมขึ้นอยู่จะมือน้ำห้อนบ่ครบ
ไม่เจ็บด้วยแหละนะคะ กดไว้1 นาที ค่ะขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เมตตานะคะ ค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ